อาจารย์ฟูจิมีความรู้อะไรมาบอกคะ
ฟูจิครับมีคำถามจากเพื่อนที่บ้านว่าอยากรู้กระบวนการติดเหล้าติดบุหรี่ติดหวานติดอะไรต่างๆเนี่ยมันมาจากอะไรอยากรู้จังเลยครับเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยครับผมไปสืบข้อมูลจากประเทศญี่ปุ่นแล้วครับกระบวนการติดเนี่ยรู้ไหมว่าแม้แต่แมลงยังติดแอลกอฮอล์เลย แมลงเนี่ยนะเป็นยังไงครับมีผลวิจัยจากนักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยไปดูให้รู้กัน วันนี้คนที่มาให้ข้อมูลเราคือท่านชื่อว่าอิจิโนเซะครับจากมหาวิทยาลัยโทโฮกุไดงากุเห็นไหมครับว่าแกกำลังถือหลอดอะไรอยู่เขาบอกว่าตัวนี้มันจะเป็นแมลงวันชนิดหนึ่งเขาบอกว่าแมลงวันเนี่ยชอบแอลกอฮอล์มากกว่าน้ำตาลอีกนะ แมลงวันเนี่ยนะชอบแอลกอฮอล์มากกว่าน้ำตาลเฮ้ยเป็นไม่ได้เหรอนี่ครับท่านก็บอกครับว่านี่คือภาพของผลไม้เวลาผลไม้มันสุกจนงอมแล้วมันก็ตกลงมาเมื่อตกลงมามันจะเริ่มมีการหมักเมื่อหมักแล้วเนี่ยมันจะมีนะฮะแอลกอฮอล์เกิดขึ้นแมลงวันชอบไปตอมไอ้ผลไม้ที่มันเริ่มสุกงอมแล้วเริ่มหมักเป็นแอลกอฮอล์แมลงวันจะชอบแบบนี้มากเลยครับเราก็ไม่เชื่อกันครับก็มีการทดลองโดยหลอดทดลองนี่คือหลอดทดลองครับเห็นสีชมพูข้างนี้ไหมครับสีชมพูข้างนี้ก็คือเป็นการเติมน้ำตาลเอาไว้เฉยๆนะครับส่วนสีชมพูอีกข้างหนึ่งนี้เป็นการเติมน้ำตาลบวกแอลกอฮอล์แล้วให้แมลงวันที่อยู่ข้างล่างนี้ว่ามันจะดูดอะไรเยอะกว่ากันปรากฏว่าเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับไอ้สีชมพูด้านที่เป็นน้ำตาลบวกแอลกอฮอล์เนี่ยเริ่มลดนะลดมากกว่าน้ำตาลธรรมดาครับดูสินะครับมันลดเร็วกว่าเยอะเลยครับชัดเจนเลยไหมฮะส่วนแมลงวันที่ได้ลิ้มชิมรสของแอลกอฮอล์นะฮะจะมีอาการแบบไหนครับเพื่อนมาดูนะ1 2 3เนี่ยตกลงไปเลยฮะเห็นไหมฮะ ตอมอยู่ตอมอยู่เดินขึ้นไม่ไหวตกไปเลยครับเดินขึ้นไม่ไหวเมาตกไปเลยฮะแมลงวันยังมีเมาด้วยครับเราก็เลยไม่เชื่อนะครับนักวิจัยก็เลยนะครับมาใช้กล้องจุลทรรศน์มาดูสมองของแมลงวันเฮ้ยแมลงวันมีสมองด้วยเหรอตั้งใจดูนะครับอันนี้คือสมองของแมลงวันที่ยังไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์นี่คือสมองของแมลงวันที่ดื่มแอลกอฮอล์เห็นไหมครับจะเป็นสีแดงเลยนั่นหมายถึงแมลงวันที่ได้ดื่มแอลกอฮอล์แล้วนะจะมีสารโดปามินออกมาที่สมองครับสารโดปามินที่ออกมาที่สมองจะเป็นสีแดงนั่นหมายถึงครับสารแห่งความสุขสารแห่งความสุขเวลาเมาแล้วรู้สึกมีสารแห่งความสุขจึงทำให้เรารู้ว่าแม้แต่แมลงวันนะฮะชอบแอลกอฮอล์และน้ำตาลก็เพราะว่าเมื่อมันได้ดูดเข้าไปแล้วมันจะมีการเมาและมีความสุขขึ้นมาครับมันจึงวิ่งเข้าหาแอลกอฮอล์มากกว่าน้ำตาลธรรมดาครับ เพราะว่าเมื่อวิ่งเข้าหาน้ำตาลที่มีแอลกอฮอล์แล้วมันจะทำให้เกิดรู้สึกมีความสุขมึนเมาครับก็เหมือนกับมนุษย์ครับตอนแรกๆกินแอลกอฮอล์แล้วอาจจะขมนะแต่รู้สึกว่าในค่านิยมของการกินแอลกอฮอล์มันเท่พอเรากินไปเรื่อยๆเรื่อยๆกลายเป็นว่าเราติดแอลกอฮอล์ก็เพราะว่าในแอลกอฮอล์มีสารที่จะเร่งให้เกิดโดปามินในสมองครับสารโดปามินในสมองก็คือตัวที่ทำให้สมองเรามีความสุขตื่นเต้นดังนั้นครับบุหรี่ก็เหมือนกันพวกอะไรก็แล้วแต่นะกินหรือเสพเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้เราติดทำให้เราติดเพราะมันมีความสุขพอเราเลิกสารแห่งความสุขมันก็หายไปเราก็เลยอยากขึ้นมาอีกพอเราอยากแล้วเราเสพก็ทำให้เรามีสารแห่งความสุขเข้ามาจึงทำให้เราเลิกไม่ได้เลิกไม่ได้เลิกไม่ได้แต่รู้ไหมครับว่าพวกแอลกอฮอล์หรือสิ่งที่เราติดพวกนี้มันทำให้ตับแข็งไม่พอเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเราควรจะต้องหยุด และเพื่อนๆรู้ไหมว่ารัฐบาลญี่ปุ่นกระทรวงสาธารณสุขญี่ปุ่นมีการสอนวิธีการดื่มแอลกอฮอล์แล้วทำให้เราแข็งแรง วิธีการดื่มแอลกอฮอล์ธรรมดาแล้วจะไม่แข็งแรงและทำให้เราเสี่ยงเป็นโรคต่างๆ รัฐบาลญี่ปุ่นจึงมีการสอนให้กินแอลกอฮอล์แบบถูกวิธี แบบถูกวิธี กินแล้วแข็งแรง กินแล้วมึนเมาแต่ไม่อันตรายต่อสุขภาพ เฮ้ยเจ๋งไหมยังไม่เคยมีการเปิดเผยในประเทศไทย ผมเชื่อเลยครับว่าประมาณ 98-99%ไม่รู้วิธีแบบนี้ มีผลวิจัยให้เพื่อนๆได้ดูครับ เพราะการดื่มแอลกอฮอล์บางทีเราต้องเข้าสังคม อยู่กับเพื่อน เราก็ต้องกินแอลกอฮอล์แล้วเราหนีมันไม่ได้ งั้นเรามีวิธีการกินแอลกอฮอล์และทำให้ร่างกายเราแข็งแรงตามวิธีการดื่มแบบรัฐบาลญี่ปุ่นจะดีไหมครับ เพราะอะไรครับในประเทศไทยยังมีอีกหลายคนที่นะฮะติดแอลกอฮอล์เพื่อนๆถ้าเป็นวิดีโอที่น่าสนใจแบบนี้ถ้าเพื่อนๆรู้แล้วแชร์ให้กับคนทั้งประเทศไทยเราจะป่วยน้อยลง เรื่องมะเร็งก็จะน้อยลงครับถ้าเพื่อนๆสนใจเกี่ยวกับเรื่องนะฮะวิธีการดื่มแอลกอฮอล์แล้วทำให้เราไม่ป่วยจะทำยังไงครับสำหรับคนที่อยากเรียนรู้มากขึ้นต้องเป็นเพื่อนกับผม แล้วผมก็จะส่งวิดีโอให้กับเพื่อนๆวิธีการก็คือ
กดลิงก์เข้าไปแล้วเพื่อนๆต้องเป็นเพื่อนในลิงก์ของผมก็คือในเพจสีเขียว กดเพิ่มเพื่อนกดแชท
แล้วข้างล่างก็จะมีข้อความเขียนมาว่า ขอวิดีโอฟรีวิธีการดื่มแอลกอฮอล์เพื่อสุขภาพ เมาแต่ไม่ทำให้สุขภาพเสีย คนที่ไม่รู้วิธีการเพิ่มเพื่อนง่ายนิดเดียว เอาวิดีโออันเนี้ยให้คนรักของคุณที่เขารู้วิธีการเพิ่มเพื่อน เอาไปให้เขาดูเขาจะสอนวิธีการเพิ่มเพื่อนให้กับคุณครับทำไมต้องใช้วิธีแบบนี้ใช่ครับตอนนี้มีคนติดตามในเพจของผมประมาณ 3 ล้านคน แต่เวลาผมโพสต์ทีไรมีคนดูแค่ 1%เท่านั้น ผมเลยใช้วิธีการคนที่สนใจจริงๆ มาเป็นเพื่อนของผมทุกคนจะได้วิดีโอนี้ฟรีๆทำตามกติกาที่บอกไปนะครับเจอกันในวิดีโอครับ